สวัสดีครับ จากร้าน Lanna Denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มีงานแบรนด์ 74 Denim ครับ เข้ามาเติมสต็อกนะฮะตัวนี้ นะครับ วันนี้เข้ามาอีกประมาณเกือบๆ400 ตัวครับ แบรนด์ 74 Denim ครับ ตัวนี้เป็นงานรุ่น แสงสุริยันครับผ้า 15 ออนซ์สี midnight เข้มๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวฟอกฝาดเป็นงานปั๊มจม ป้ายหนังหนาประมาณ 2-3 มิลสอดเข็มขัดด้านหลังนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับเอกลักษณ์ครับเป็นงานปักด้ายเหลืองทอง ชื่อรุ่นแสงสุริยัน นะงานตัวนี้เป็นงานชื่อรุ่นแสงสุริยันครับเป็นงานทรงกระบอกเล็ก ตัวนี้นะครับมีเอวตั้งแต่ 28 ถึง 42 ครับ 28 ถึง 42 เนี่ยครับ งานนะครับเป็นงานปักขอบเอวด้ายสีทองครับ กระเป๋าเล็กโชว์ริม นะครับ กระดุมจะเป็นงานช่อมะกอก กระดุมนะครับจะเป็นงานช่อมะกอกทองแดงรมดำครับ ด้านในครับ เนี่ยครับเอกลักษณ์ กระเป๋าผ้าแคนวาสสกรีนแบรนด์ 74 Denim ครับ นะครับ งานโพ้งงานเย็บขึ้นชื่อครับ แบรนด์นี้หายห่วงครับ นะครับ แบบนี้เลย ตามภาพครับถ่ายจากสินค้าจริง นะครับผ้า 15 ออนซ์สี midnight เข้มๆ งานทรงกระบอกเล็ก อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นงานริมแดง เย็บลูกโซ่ครับ งานโพ้งขาในสวยมาก นะครับ ราคาเริ่มต้น 800 นะครับ คืนนี้เจอกันครับในไลฟ์ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม